เชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะอาจทำให้คุณเสี่ยงภัยไซเบอร์อย่างไม่คาดคิด แต่คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมถึงอันตรายขนาดนี้ ในชีวิตประจำวันเมื่อเราเดินทางออกไปนอกบ้านการต่อ Wi-Fi ฟรีในสถานที่สาธารณะเช่นร้านกาแฟสนามบินหรือโรงแรมมักให้ความสะดวกสบายมากมาย เพราะไม่ต้องกรอกรหัสผ่านหรือรอคอยอะไรเลยแต่ล่าสุด Google ได้ออกมาปลุกความตื่นตัวอย่างหนัก โดยเตือนให้หลีกเลี่ยงการใช้เครือข่ายดังกล่าว เพราะพวกมันอาจไม่ปลอดภัยเสมอไป เหตุผลหลักคือเครือข่ายเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่มีการเข้ารหัสข้อมูลทำให้ผู้ไม่หวังดีสามารถโจมตีได้ง่ายๆ เช่นการดักฟังหรือขโมยข้อมูลของคุณ คำเตือนนี้มาจากรายงาน Behind the Scenes ฉบับเดือนตุลาคม 2025 ซึ่งเป็นเอกสารที่วิเคราะห์เรื่องการหลอกลวงทางข้อความบนระบบ Android โดยระบุว่าผู้ใช้ Android เกือบ 94% อาจตกอยู่ในความเสี่ยงจากการถูกโจมตีทางข้อความ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้เราต้องสงสัยว่าความสะดวกนี้คุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่ ภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ใน Wi-Fi ฟรี และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม แม้ว่าการต่อ Wi-Fi สาธารณะจะช่วยให้เราเช็คอีเมลเล่นเกมหรือโซเชียลได้อย่างรวดเร็ว แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่รุนแรงถึง 2 ประเภทหลักนี้คือรายละเอียดที่ห้ามพลาด การโจมตีแบบ Man in the MIDDLE MITM เศร้าลองนึกภาพว่าคุณกำลังส่งข้อมูลสำคัญเช่นรหัสผ่านหรือข้อมูลบัตรเครดิตไปยังเว็บไซต์ธนาคารแฮกเกอร์สามารถแทรกตัวเข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างอุปกรณ์ของคุณกับเซิร์ฟเวอร์ปลายทางได้หากเครือข่ายไม่มีการเข้ารหัสพวกเขาสามารถอ่านข้อมูลทุกอย่างแบบเรียลไทม์เลยตัวอย่างเช่นถ้าคุณเข้าสู่ระบบออนไลน์แบงค์เพื่อโอนเงินแฮกเกอร์อาจเห็นรายละเอียดทั้งหมดและนำไปใช้ในทางผิดได้ทันที Wi-Fi ปลอมหรือ Evil Twin แฮกเกอร์สร้างจุดเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อคล้ายกับของจริงมากเช่น สนามบินฟรี แทน สนามบินแห่งชาติ เมื่อคุณเชื่อมต่อเข้าไปโดยไม่ระวัง traffic อินเทอร์เน็ตทั้งหมดของคุณจะถูกส่งผ่านอุปกรณ์ของแฮกเกอร์ทำให้พวกเขาขโมยข้อมูลหรือติดตั้งมาแวร์เข้าเครื่องคุณได้ง่ายๆ มันเหมือนกับคุณเดินเข้าไปในร้านขายของปลอม โดยไม่รู้ตัวและปล่อยให้พวกเขาแอบหยิบสินค้าของคุณไป ไม่เพียงแค่ Google เท่านั้นที่เตือนเรื่องนี้แต่ยังสอดคล้องกับความเห็นของ TSA Transportation Security Administration ซึ่งได้ประกาศเตือนนักเดินทางให้หลีกเลี่ยง Wi-Fi สาธารณะในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อป้องกันภัยจากผู้ไม่หวังดี แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มกลายเป็นเรื่องโต้เถียงมุมมองที่แตกต่างกันของหน่วยงานสำคัญ อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับมุมมองของ Google และ TSA และ FTC Federal Trade Commission กลับมีทัศนะที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงพวกเขาบอกว่าอดีตนั้น Public Wi-Fi อาจไม่ปลอดภัยแต่ในปัจจุบัน สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะเว็บไซต์ส่วนใหญ่ใช้การเข้ารหัสข้อมูลอย่าง HTTPS เพื่อปกป้องข้อมูลของผู้ใช้ ซึ่งทำให้การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สาธารณะมักจะปลอดภัยมากขึ้น แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้น เพราะแม้ว่า HTTPS ซึ่งจะเห็นเป็นรูปแม่กุญแจสีเขียวบนเบราว์เซอร์ จะเข้ารหัสข้อมูลระหว่างคุณกับเว็บไซต์ได้แต่ก็ไม่ได้ป้องกันทุกความเสี่ยง โดยเฉพาะการโจมตีแบบ Evil Twin ที่แฮกเกอร์ยังสามารถดักจับข้อมูลบางส่วนหรือเปลี่ยนเส้นทางคุณไปยังเว็บไซต์ปลอมได้อยู่ดีนี่คือจุดที่ทำให้เราเห็นว่าแม้จะมี HTTPS แต่การเชื่อมต่อสาธารณะยังคงมีช่องโหว่ที่สำคัญจริง ๆ แล้วมันเหมือนกับคุณใส่กุญแจสองชั้น แต่ประตูหลังยังเปิดหางอยู่ Juice Jacking ภัยจากสถานีชาร์จ USB ที่คุณไม่คาดคิด นอกเหนือจาก Wi-Fi แล้ว TSA ยังเตือนให้ระวังสถานีชาร์จ USB สาธารณะด้วยการโจมตีประเภทนี้เรียกว่า Juice Jacking ซึ่งพอร์ต USB ที่ถูกดัดแปลงสามารถทำได้ 2 อย่างหลัก ขโมยข้อมูลส่วนตัว สถานีชาร์จเหล่านี้สามารถดูดข้อมูลจากสมาร์ทโฟนของคุณทันทีที่เชื่อมต่อเช่นรูปภาพข้อความหรือข้อมูลติดต่อ ติดตั้งมาแวร์ หากเชื่อมต่อแล้วมันอาจนำมาแวร์หรือสปายแวร์เข้าไปในระบบอุปกรณ์ของคุณทำให้แฮกเกอร์สามารถติดตามหรือควบคุมเครื่องของคุณได้ในระยะยาว วิธีป้องกันตัวเองเมื่อจำเป็นต้องใช้สิ่งเหล่านี้ เพราะบางครั้งเราไม่มีทางเลือก หลังจากรู้ถึงความเสี่ยงแล้วคุณอาจคิดว่าการไม่ใช้เลยจะดีที่สุด แต่ในชีวิตจริงบางทีเราจำเป็นต้องใช้เมื่อออกเดินทาง ดังนั้นนี่คือเคล็ดลับที่ช่วยลดความเสี่ยงได้ เมื่อต้องใช้ Public Wi-Fi ตรวจสอบชื่อเครือข่ายให้แน่ใจว่าถูกต้องและเป็นของผู้ให้บริการจริง ๆ เช่นถ้าอยู่ในร้านกาแฟให้เช็คว่าชื่อตรงกับที่ร้านประกาศหรือไม่ ปิดฟีเจอร์การเชื่อมต่ออัตโนมัติ Auto Connect เพื่อไม่ให้เครื่องต่อเองโดยไม่ตั้งใจ ตรวจสอบว่าเว็บไซต์ที่เข้าถึงใช้ HTTPS ดูจากป้ายแม่กุญแจ เพื่อเพิ่มความปลอดภัย พิจารณาใช้ VPN ที่เชื่อถือได้หากต้องการความปลอดภัยสูงขึ้น เพราะ VPN จะเข้ารหัสข้อมูลทั้งหมดของคุณ เมื่อต้องใช้พอร์ตชาร์จ USB สาธารณะ เลือกโหมด Charge Only หรือเฉพาะการชาร์จ เท่านั้นห้ามเลือกเชื่อมต่อข้อมูลเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้พอร์ตนั้นเข้าถึงไฟล์ในเครื่องของคุณ สุดท้ายแล้วความเสี่ยงเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าทางเลือกของหน่วยงานต่างๆ ไม่ได้ตรงกันเสมอไปคุณเห็นด้วยกับการเตือนของ Google และ TSA มากกว่าหรือไม่ หรือคิดว่า FTC มีเหตุผลที่สมเหตุสมผลเพราะเทคโนโลยีได้พัฒนาแล้ว บางคนอาจโต้แย้งว่าการใช้ HTTPS ทำให้ทุกอย่างปลอดภัยไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงการโจมตีแบบ Evil Twin ยังคงเป็นปัญหาใหญ่คุณคิดอย่างไร แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเลือกข้างไหน